Tuesday Circle ล้อมวงสนทนา จิตวิทยาและชีวิต
สวัสดีครับผมกุยกวีไกรม่วงสิรินะครับ
สวัสดีค่ะ แป้งสุทธิดาม่วงสิริค่ะ
ครับผมก็ วันนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมมีกันอยู่สองคนเนาะ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้พี่เอกแล้วก็ น้องมาศนะครับ
มา
ก็ติดภารกิจกันมากมายเราสองคนนี้หาเวลาที่จะลงตัวกันยากมาก
ค่ะ
นะครับ
บ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยเนาะ
ก็ บ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันผมก็เลยมองหาคนที่บ้านอยู่ใกล้กันที่สุด
ค่ะ
ก็ไม่พ้นภรรยาตัวเองอีกแล้วนะครับก็คือคุณแป้งขอบคุณแป้ง
คือบ้านอยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ก็ <laughs> คืออยู่บ้านเดียวกันนั่นเอง
อ๋อโอเค
นะครับแล้วก็ เผอิญว่าช่วงนี้ตอนเย็นเรามักจะออกมา
เดิน
เดินเล่นออกกำลังกายกันแล้วหลายๆครั้งก็พบว่าตอนเดินออกกำลังกายก็พูดคุยเรื่องราวต่างๆมากมายที่รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจ
ค่ะ อืม
แล้วก็น่าจะเอามาแชร์ให้กับคนอื่นฟังได้
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราช่วงบ่ายเราออกไปทำธุระข้างนอกกันมา
ค่ะ
แล้วในรถก็เลย มีประเด็นที่พูดคุยแล้วพี่ก็รู้สึกว่า น่าจะเอานี้มาเป็นหัวข้อเหมือนกันนะนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่า เราจะเสียดาย กับสิ่งที่เรา ไม่เคยได้ครอบครอง
ได้ไหม
ได้ไหม เราจะเสียดายกับสิ่งที่เรายังไม่เคยได้แม้แต่จะเป็นเจ้าของมันอะ
ค่ะ
ได้หรือเปล่า
อ่า
ทีนี้เรื่องมันเริ่มมีที่มาที่ไปยังไงนะลองให้แป้งลองเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังก่อน
มันมีที่มาตรงที่ หนูไปฟัง podcast เรื่องเกี่ยวกับการกินค่ะ การกินแบบ intuitive แหละ
การกินแบบ intuitive คือยังไงนะ
อ่ามันจะแปลไทยว่ายังไงอะ
การกินแบบสังเกตตัวเอง
อ่าค่ะ เมื่อกี้ในหัวคิดว่ากินแบบตามสัญชาตญาณ
<laughs>
<laughs> ไม่น่าใช่ไม่น่ารุนแรงขนาดนั้น ค่ะ
ไม่รู้ว่าในไทยมี
เออไม่แน่ใจว่าเขามีแบบ มีการแปลแนวคิดนี้เป็น ศัพท์ไทยว่ายังไงนะ ค่ะ
แต่เป็นว่ามันก็เป็น หลักการกินชนิดนึง
เป็นวิถีการกินชนิดหนึ่งที่ใช้วิธีการ สังเกต
สังเกต
สังเกตตัวเองว่าเออตอนนี้อยากกินนะอยากกินสิ่งนี้สิ่งนั้น
อืม
เราจะกินเท่าไหนอะไรยังไงตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ
อืมอืมอืม
ตัวเรา
อืมอืม
และร่างกายของเรา
อืมอืม
ความต้องการของเราให้เป็นตัวบอกค่ะก็จะไม่ใช้
อืมอืม
หลักเกณฑ์อะไรมากะเกณฑ์
แต่ทีนี้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกิน
ว่า เราจะคุยกัน เรื่องอื่นแต่อันนี้คืออธิบายแนวคิดนี้คร่าว
<laughs> คือมันต้องอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องกินเพราะว่ามันมีที่มาจุดเริ่มต้นจากเรื่องนี้
ๆเออ ใช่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 ค่ะ
ทีนี้ไปฟัง podcast เรื่องนี้มาแล้วยังไงต่อ
คือ podcast รายการนี้เนี่ยเขาก็จะมี นักโภชนาการเป็นคน ดำเนินรายการแล้วเขาก็จะเชิญแขกรับเชิญซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแวดวงนักโภชนาการเนี่ยแหละนะ
อืม ค่ะ
แล้วคนถูกสัมภาษณ์คนนี้
อืม
เขาพูดประโยคนึงที่สะกิดใจหนู
อืม
เขาบอกว่าพอหลังจากที่เขาได้ทดลองกินตาม การสังเกตตัวเองค่ะว่าฉันอยากกินสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ตอนนี้เท่านี้
อืม อืมอืม
ค่ะ ทีนี้พอกินแบบนี้ปุ๊บขนาดร่างกาย มันก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
จากเดิมที่เขาเคยใช้
วิธีอื่น
วิธีอื่นค่ะเพื่อที่จะมีรูปร่างที่เขาอยากได้
อืม อืมอืม
ค่ะ เขาก็สัมผัสได้ถึงความแบบ grief
grief ที่แปลว่าโศกเศร้า
โศกเศร้า
อือฮึโศกเศร้าเรื่องอะไร
โศกเศร้าเรื่องที่ว่า เมื่อกินแบบ intuitive แล้วเนี่ย
อืม
เขาสูญเสียโอกาสที่เขาจะมีหุ่นที่ดีซึ่งโอกาสที่จะมีหุ่นที่ดีได้เนี่ยพอมีหุ่นดีมันอาจจะได้คำชื่นชมความรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ
อืม อืมอืม
ในการ ดูแลรูปร่างตัวเองให้เป็นดังใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมชื่นชมจากคนอื่นด้วยแล้วก็ความรู้สึกภูมิใจ
คือ ใช่ ในตัวเองค่ะ
ในตัวเองด้วยแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาใช้วิถีการกินแบบอื่นแล้วก็
ใช่
ยังไม่ได้บรรลุผล
อ่า
แต่ด้วยอะไรไม่รู้แหละเขาเปลี่ยนมากิน
แบบนี้
วิธี intuitive ก่อน
อ่า
แต่พอเปลี่ยนมากินอย่างนี้ปุ๊บมันคนละทิศทางกันอ่ะ
อืม
ทิศทางนั้นคือทำยังไงให้รูปร่างดี
ดี ค่ะ
พอกินวิธีนี้ปุ๊บทิศทางเปลี่ยนรูปร่างเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า ใช่
มันก็เลยกริฟความรู้สึก โศกเศร้าเสียใจ
อ่า
ที่รูปร่างมันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดิมละ
อ่าอ่าที่ฉันจะไม่ได้ในสิ่งที่ฉันอาจจะได้
อ่า อืมอืมอืม
จากการมีรูปร่างที่ดี
อืมอืม
อ่าสุดท้ายแล้วคือสิ่งนั้นมันยังไม่ได้มาถึงนะคือต้องหุ่นดีก่อนแล้วถึงจะได้ไง
อืมอืมอืม
แต่ความรู้สึกตอนเนี้ยคือความแบบอะไรสิ่งที่
เอ๊ะ อ่า
มันอาจจะเกิดขึ้น
อ่า
ถ้าฉันเป็นแบบนี้
อ่าอ่า
พอฟังแล้วก็แบบก็เลยนึกถึงเพลงคือมีเพลงหนึ่งที่ชอบฟัง
ค่ะ
ค่ะเขาร้องเพราะ แล้วเนื้อหามันก็โศกซึ้งอ่ะ
อ่า
<laughs> ค่ะชื่อเพลง
เพลงชื่อ
almost
almost ที่แปลว่าเกือบแล้ว
ค่ะ เกือบและเกือบอีกนิดเดียวเองค่ะ
อีกนิดนึง อ่าของใครคะ
ของทาเมีย
ทาเมีย Tamia
ค่ะ ใช่
อ่า
ตรงตัว
ค่ะ
ค่ะเพลงก็ ร้องประมาณว่าคือไปปิ๊งผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่า อะไรก็ตามแต่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราอ่ะมันไม่เกิดขึ้น คือยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรแต่
อืมอืม
ตัวผู้หญิงคนเนี้ยที่ร้องเพลงเนี่ย
อืม
คือแทนเป็นผู้หญิงเพราะว่านักร้องเป็นผู้หญิงนะ
อื
<laughs> เออ
ม
ก็เสียดายว่า
อืมๆ
เราเกือบแล้วอะเราเกือบจะได้อยู่ด้วยกัน
อา
เราเกือบจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันแต่จริงๆแล้วอะสิ่งเหล่านั้นยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ
อา อาๆ
จริงๆแล้วเกือบให้คำว่าเกือบแล้วเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำอะ
อาๆๆ
<laughs> ค่ะแล้วในเนื้อเพลงนึงจะบอกว่ามันจะมีประโยคที่ว่ามันมีคนพูดว่าคุณจะรู้สึกเสียดายในสิ่งที่คุณยังไม่มีได้ยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าแบบ
อืม อันนี้คือนักร้อง เหมือนเป็นคำพูดของนักร้องหรือเป็นคำพูดของคนอื่น
เป็นคำพูดของคนอื่น
มาบอกเขาอีกทีหนึ่ง อา
ที่มาบอก คนที่กำลังร้องเพลงเนี้ยว่าแบบ
อาๆ
มันเป็นไม่ได้หรอคือสุดท้ายแล้วแบบเธอเนี่ยยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ <laughs> กับคนคนนี้เลย
อาๆ อา
แล้วเธอจะรู้สึกเสียดายในช่วงเวลาที่เกือบจะมีกับเขาได้ยังไง
อาๆอาๆ
<laughs> ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ค่ะ
อา ของที่เราไม่เคยมีมันจะหายไปได้ยังไง
ใช่ในเมื่อมันไม่มีตั้งแต่แรก
แล้วเราจะไปเศร้า แล้วเราจะไปเศร้าถึงมัน
เราจะเศร้าทำไม ได้ยังไง
ทำไมเสียได้ยังไงอา
ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเพลงเนี้ยคือชอบมานานแล้ว
อืม
มันก็มีช่วงชีวิตที่มีความคิดต่อเพลงเนี้ยต่างกัน
อืม
คือตอนแรกอะชอบตรงที่มันเพราะ แล้วมันก็ดราม่าดีอะค่ะ
ค่ะ
คนร้องก็แบบถ่ายทอดความ อาลัยแบบโหอะไรเนาะ
อา
ค่ะ พอช่วงต่อมาของชีวิตพอมา อ่านเนื้อเพลงดีๆตอนแรกฟังแล้วแบบเพราะดีนะยังไม่ได้สนใจเนื้อเพลงมาแต่พอฟังดีๆแล้วนึกเห็นด้วยกับเนื้อเพลงส่วนหนึ่งอะในเพลงนั้นว่า
อืมๆอืม อาๆท่อนนั้น
ก็ในเมื่อมันยังไม่มีจะไปเสียดายทำไมอะไรเงี้ยค่ะจะเสียดายได้ยังไง
อาๆ อา
นึกเห็นด้วย
ค่ะ
แล้วก็แบบ นึกแบบไอ้คนเขียนเพลงนี้นี่ก็คิดเยอะอะ
<chuckles>
เยอะอะ
อา
ทำไมเยอะ
อา
ค่ะ แต่พอแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต่อนะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาฟัง podcast นี่แหละ
อืม
แล้วก็ได้ฟังเพลงนี้กลับมาฟังเพลงนี้พอนึกขึ้นได้
อืมๆ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีความคิดที่มีต่อเพลงเปลี่ยนไป
ค่ะ
ตรงที่ว่า ถึงมันจะยังไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆอ่ะ ในโลกภายนอกเนี่ยภายนอกตัวเราอ่ะ
อืม
แต่โลกภายในตัวคนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เหตุการณ์นั้นนะมันได้เกิดขึ้นแล้ว
อืม
จากความคิด
อืมๆ
จากความรู้สึกของเขาอ่ะมันเกิดแล้วอ่ะดังนั้นมันก็จริง
อืม อืม ค่ะอืม
จริงในโลกภายในของเขาอะค่ะดังนั้น
อืม
ความอาลัย ก็เกิดขึ้นได้
อืม
ถ้าวันนั้นเราทำแบบนั้น มันก็น่าจะได้ผลแบบนั้นแบบนี้
อืมอืม
นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้ทำแบบนั้นเลยแต่เราก็คิดไปแล้วว่า ถ้าเราทำแบบนี้ ผลก็จะได้แบบนี้
อืมอืม
แล้วก็เกิดความเสียดายได้อะ เราไม่ต้องแบบ
อืม คือเหมือนประสบการณ์นั้นยังไม่ต้องเกิดขึ้นจริงแต่ว่า สิ่งที่คนเราคาดหวังเนี่ยมันก็จริงอยู่ในใจเนาะแม้มันจะยังไม่ได้ปรากฏ
เออ มันจริง อ่า
ขึ้นเป็นเหตุการณ์จริงๆเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่มีต่อสิ่งที่ไม่จริงแต่ความรู้สึกมันก็จริงอ่ะ
อ่าใช่ ค่ะ อืมมันก็จริง
เพราะความคาดหวังมันเป็นความคิดเนาะ
อืม
มันเป็นความต้องการอยู่ข้างในใจเราตอนนี้ก็เริ่มเหมือนกับก็เริ่มเข้าใจได้ว่าการที่เราจะเศร้าโศกเสียใจหรืออะไรหรือเสียดาย
อืม เข้าใจได้
กับสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น
ในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงในตอนเนี้ย <laughs> เป็นไปได้
มันเป็นไปได้
ค่ะ
เท่ากับว่าตรงนี้มันมีเหตุการณ์ สองลักษณะเนาะถ้าว่าตามกรณี intuitive ก็คือ เหมือนคนคนหนึ่งเสียดายเพราะว่า มันยังไม่ทันเกิดสิ่งนั้น
อืม
ฉันถอนตัวออกมาก่อน
อือหือ
กับ อันที่สองก็คือตามเพลงของคุณทาเมีย
เออ
ก็คือตัวเองยังอยากได้สิ่งนั้นจะยืนอยู่บนทางเดิมแต่มันไปไม่ถึง
อ่า ค่ะ ไปไม่ถึง
พอพูดถึงตรงนี้ทำให้พี่นึกถึงอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราจะรู้สึกเสียดายหรืออะไรในสิ่งที่เรายังไม่ได้เป็นเจ้าของมันด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือ พี่ทำงานด้านดนตรีด้วยเนาะด้านดนตรีเป็นอาชีพอิสระเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่เรารอคอยก็คืองานเข้ามาหาเราอะ
งาน
ทีนี้ เวลานักดนตรีได้งานเข้ามา ก็จะดีใจเนาะเช่นในช่วงเวลานี้ว่าอย่างเช่นวันเสาร์เนี่ยสมมติว่าพี่ว่างวันเสาร์ตอนบ่าย
ค่ะ อ่า อืมอืม
แล้วก็มีงานเข้ามา
ค่ะ
พี่ก็จะดีใจ เฮ้ยโหมีงานแล้วไม่ว่างแล้ว
มีงานแล้ว อ่า
แต่พอมีงานเข้ามาอีกงานหนึ่งอะแล้ววันเวลาเดียวกันอะ
อืม
พี่จะเศร้าทันทีเลย มันจะเซ็งอะ
อ่า
บางคนก็อาจจะโมโหอะ
เออ
แม่งวัน <laughs> เดือนนึงมีตั้ง30วันต้องเข้ามาวันเดียวกันวะอะไรเงี้ย
จะต้องมา ประเดประดังเข้ามาในวันนี้
แล้วก็จะพบได้บ่อยมากนะในบรรดาโพสต์ของกลุ่มนักดนตรีว่า
อ่า
แบบความเซ็งแบบเนี้ย
อืม
นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างว่าเรารู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจ
อ่า ค่ะ
กับสิ่งที่เรายังไม่ได้ครอบครองมัน
ค่ะ
ความรู้สึกมันเหมือนมันเราสูญเสียมันไป
อืม
ทั้งที่เรายังไม่เคยมีมันอยู่ในมือด้วยซ้ำอะทีนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อะ
ค่ะ
แล้วความรู้สึกนี้มันก็จริง
จริง
แม้ว่าเราจะยังไม่ได้ครอบครองสิ่งนั้นจริงๆ
ค่ะเออ
แล้วยังไงต่อ
อืม ทีนี้ ย้อนกลับมาที่ตัวเอง คือตัวเองก็เคย
ตัวเองไปถึงตัวแป้งเอง
ตัวแป้งตัวหนูเนี่ย
ค่ะ
ก็เคยมีความคิดที่นึกตำหนิตัวเองที่ว่าก็มันยังไม่เกิดเลยจะไปเสียดายทำไม ค่ะ คือใช้วิธีดักอะว่าสุดท้ายแล้วอะทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่แกคาดหวังเอาไว้ <laughs> ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลย ค่ะเสียดายไปก็เปลืองอะ เปลืองอารมณ์ความรู้สึกอะที่จะต้องแบบ
อืม
รู้สึกเสียดายมันเหนื่อยนะคะความรู้สึกที่ไม่สบายใจแล้วมันก็กระทบกับชีวิตด้านอื่นๆได้เงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คืออยากจะมีชีวิตที่ ถ้าคิดว่าถ้าไม่เสียดายแต่แรก ก็จะได้ไม่ทุกข์ไง
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นก็เอาความคิดที่ว่าก็มันไม่ได้มีตั้งแต่แรกแล้วป่ะ
อืม
ที่คิดมโนเองในหัวเนี่ย
<chuckles>
มันก็ไม่ใช่เรื่องจริง
อา
ดังนั้น ก็จะไปเอาจริงเอาจังกับมันทำไม
อา
ค่ะ
อา
คิดอย่างนี้ซะจะได้
อันนี้เหมือนพยายามบอกตัวเอง
บอกตัวเองว่าคิดแบบนี้สิ
อา อืมๆ
จะได้ไม่ต้องเปลืองพลังงาน <laughs> ชีวิต
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงอะ
มันไม่ได้ดิ
<chuckles>
<laughs> มันไม่ได
อ้าวไม่ได้เหรอ้
มันไม่ได้
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะ
ใช่คือจริงๆอ่ะไอ้ความคิดเนี้ยไม่ใช่ว่ามันไม่จริงนะคะมันก็จริง
อา อา
แต่ว่า มันอาจจะยังไม่เหมาะกับตอนนี้
อืมอืมๆๆ อา
<laughs> ค่ะ
ความคิดนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่จริงความคิดนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์
คือ อ่า อ่า
แต่มันอาจจะยังไม่เหมาะกับเราตอนนั้นเรายังไม่พร้อมที่จะยอมรับ
อ่า
มันน่ะอา
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็พอพยายามบอกตัวเองแบบนี้แล้ว มันให้ผลกับตัวเรายังไงบ้าง
แล้วก็เกิดการ ตบตีกับตัวเองอะเพราะว่าตัวเองก็รับรู้ว่าไม่สามารถจะควบคุมความเสียดายได้
อืม อืม
ค่ะ มันก็จะผุดขึ้นมาตราบใดที่มันยังมีความเสียดายนี้อยู่ความรู้สึกแบบโอ้เศร้า
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้นะถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็อย่างนี้สิค่ะก็วนเวียนนะคะ
อืมอือๆ อืม
เออ ก็รับรู้ว่าควบคุมความคิด ตัวเองอันเนี้ยไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ใจก็แบบไม่อยากจะให้ตัวเองเหนื่อยไม่อยากเหนื่อยกับที่ตัวเองวนเวียนอย่างเงี้ย
อา
ก็เลยต่อสู้กันไปมา
<chuckles>
ก็ทำไมไม่คิดอย่างนั้นล่ะ
อา
อีกฝ่ายหนึ่ง <laughs> ถ้าให้พูดง่ายๆก็เหมือนมีสองตัว
อา
ไอ้ตัวที่แบบกำลังโศกเศร้าเสียใจอยู่กับสิ่งที่แบบอยากจะได้แล้วไม่ได้
อา
ความผิดหวังนี้
อา
ค่ะกับไอ้ตัวที่แบบ เฮ้ยแกคิดอย่างเงี้ยแกจะได้สบาย
ซึ่งก็ไม่ได้คิดได้อย่างนั้นก็เลยไม่ได้สบาย
อ่า ใช่
เออทีนี้ฟังดูแล้วเหมือน เหนื่อยสองเรื่องเนาะ
เหนื่อยก็เลยเหมือนเพิ่มเรื่องให้ตัวเองขึ้นมา
<chuckles> อาๆ
ก็เป็นเรื่องที่ค่อยๆเรียนรู้นะ
อืม
จริงๆอ่ะไม่ได้นึกตำหนิตัวเองหรอกที่เคยตบตีกับตัวเองในเรื่องนั้นอ่ะเพราะว่า
อืม
มันเป็นการแบบค่อยๆเก็บข้อมูลนะว่า ไม่ได้ว่ะครั้งที่หนึ่ง
อืม
เวลามีเรื่องเนี้ยเสียดายเรื่องเนี้ยก็คิดอย่างนี้สิ สุดท้ายเราก็ คุมอะไรไม่ได้อ่ะต้องปล่อยให้ตัวเองเสียดายไป
อืม อืม
จนถึงกระทั่งจุดหนึ่ง ที่ข้อมูลมันแบบมีข้อมูลยืนยันเพียงพอว่าไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ก็คือตอนเนี้ย ถ้า เกิดความรู้สึกเศร้าเสียใจเสียดาย
อา
ก็ต้องปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแบบนั้นไปอะค่ะ
อืม
แล้วด้วยความที่เก็บข้อมูลมาประมาณหนึ่งแล้วก็พบว่าจัดการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจัดการโดยเอาความคิดว่าก็ไม่ต้องรู้สึก
อืม
สิ
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นซะหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
มันทำอะไรไม่ได้ค่ะ
อืม
มันระงับความอารมณ์ความรู้สึกนี้ไม่ได้
อืม แล้วอย่างงี้ก็เกิดความสงสัยนิดหนึ่งว่า แล้วถ้าในเมื่อโอเคเราเข้าใจได้ว่าเราระงับอารมณ์อะไรความเสียดายความเศร้าไม่ได้
เออ
ก็ต้องก็เลิกตบตีกับตัวเอง
เออ
ที่จะเอาความคิดนั้นมาพยายามฝืนบังคับตัวเรา
อืม
แล้วยังไงอะก็จะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้าอย่างนั้นเหรอ
อืม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ จังหวะที่เกิดความเสียใจความเสียดายขึ้นมาก็มีพื้นที่ให้ตัวเองได้นั่ง
อืม
ทอดหุ่ย <laughs> ได้นั่งแบบจุ้มปุ๊กกับความแบบ
อืมๆ
โหยทำไมวะ
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งของใจอ่ะมันก็มีพื้นที่ให้กับ ยังไงดีอะการได้สำรวจ สิ่งที่เกิดขึ้นละกัน
อืม
อารมณ์ก็เกิดก็เกิดไปค่ะเสียใจก็เสียใจไป
อืม
อาจจะมาสำรวจเพิ่มว่าแล้วเราเสียใจเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แล้วมันจะนำไปสู่แบบ หนทางรับมือว่าแล้วจะทำยังไงต่ออะไรได้บ้างนี่ก็เป็นเรื่องราว ต่อเนื่องไปจากการต่อจากการสำรวจ
อืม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 
เหตุการณ์นี้อะไรเงี้ย ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะ
อืม
แต่ว่าก็ คล้ายๆว่าทำไปแบบ ควบคู่กันไป
อาๆ ที่ฟังแล้วพี่นึกภาพตามว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราพยายามฝืนบังคับ ความคิด
อืม
ปรับทัศนคติตัวเอง
อา
ซึ่งถ้ามันทำได้ก็จบไปเนาะ
อาทำแล้วก็จบไป
แต่หลายๆครั้งก็พบว่าเชื่อว่าหลายๆคนมันทำไม่ได้เนาะมันความรู้สึกเสียใจเสียดายแล้วมันยังชัดเจนอยู่
อืม
แต่ว่าจากเดิมแทนที่เราจะ
ค่ะ
ใช้เรี่ยวใช้แรง ไปกับการตบตีกับตัวเองเนาะแต่พอเหมือนที่แป้งพูดก็คือพอเราอนุญาตให้ตัวเองจะรู้สึกอย่างนั้นก็ได้
อืม อืม อืม
แต่เราก็มี ชุดความคิดที่มันก็จริงที่มันก็เป็นประโยชน์อย่างนี้
อา
ให้เราได้ work กับมันแบบแยกส่วนกัน
อา
คือถึงเวลาเศร้า
ก็เศร้า
ก็ดูแลกับตัวเองให้โอกาสกับตัวเองกับความเศร้านั้นไป
อืม อืม
แต่พออีกจังหวะหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหนเมื่อไหร่แหละแต่ถ้าพร้อมก็กลับมาที่ความคิดนี้
อืม อืมถ้าเรามองว่าความเศร้าเสียใจนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกำจัดมันออกไปอะ
อืม อืม อืมอืม
เพราะมันเกิดขึ้นหนูไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าเราดีไหมแต่ว่า
อา
หนูว่าสำหรับหนูว่าหนูจัดการหนูจัดการโดยการแบบเหมือนปิดสวิตช์มันไม่ได้
อา
หยุด
อา
เนี่ยหนูทำไม่ได้
อา
ค่ะ
ก็คือไม่ขอเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกแต่ยกตัวอย่างเรื่องของส่วนตัวแล้วกัน
เออ เอาตัวเอง ค่ะ
เราปิดสวิตช์ความรู้สึกนี้ไม่ได้
หนูก็ ปิดไม่ได้
อืม
หนูก็เลยคิดว่ามันเป็นสัญญาณ
อา
อะไรบางอย่างนะเราเสียดายเรื่องเนี้ย
อา
มันมีความหมายอะไรกับเราหรือ
อา
มันเหมือนเป็นจุดสังเกต ที่มาในรูปแบบของความเสียดายอะ
อาๆๆมันเป็นสัญญาณอันนี้พูดอย่างงี้ได้ไหมมันเป็นสัญญาณที่ ชวนให้เราได้สำรวจเพิ่มเติมว่าเรากำลังเจอกับ
ค่ะ อะไรอยู
อะไรอยู่แล้วมัน่เกิดอะไรขึ้น
เรากำลังเป็นอะไรแล้วเราจริงๆแล้วเรากำลังแบบมีความเชื่ออะไรยังไงอะไรเงี้ยมันนำไปสู่
อาๆ
การค่อยๆทำความเข้าใจ
อาๆฟังแล้ว
ปฏิกิริยาของเราอะ
ฟังดูแล้วมันเหมือนมันมีหนทางไปต่ออะ
มันไปต่อ
จากตอนแรกที่มันวนอยู่ที่เศร้าเฮ้ยมึงอย่าเศร้าแต่กูไม่ไหวกูก็ต้องเศร้า
เออ เออมันก็
มันวนอยู่ตรงนั้น
ค่ะก็เหมือนจะจัดการอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่หายไป
อา อา อา
มันก็วนเวียนวนเวียนค่ะตอนนี้
อา
มันมีเรื่องราวมากกว่าความเสียดาย
อา
มันมีอะไรอื่นๆที่ตัวหนูเองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้
อืมๆ
ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่กันแน่หรือตัวเองกำลังต้องการอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อาๆชอบที่แป้งพูดเมื่อกี้นี้พูดว่า สิ่งที่ต้องจัดการมันไม่ใช่ความเศร้าอะ
เออ
เพราะเราจัดการตัวความเศร้ามันไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าพื้นที่ที่เราพอจะทำอะไรได้คือไปดูว่าความเศร้านั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราว อะไร
อะไร
อา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ อาจจะตอบแทนทุกคนไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้
ความเศร้าของแต่ละคนก็อาจจะผูกกับเรื่องคนละเรื่องกัน
ค่ะ เอาเป็นว่านี่เป็นแนวทาง
อืม อืม
ของตัวหนูที่พยายามจะใช้แล้วกัน
อืมอืม
เออ เพราะว่าตัวเองจะได้ไม่อยู่ตันๆอยู่ตรงนี้นะว่าอ้าวแล้วมันยังไง <laughs> จัดการไม่ได้แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย
<chuckles> อา
เออ
ๆอันนี้ก็ทำให้เห็นว่าการที่เราจะรู้สึกสูญเสีย
ค่ะ
ในสิ่งที่เรายังไม่เคยได้ครอบครองมันด้วยซ้ำเป็นเรื่องธรรมดา
อืม เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
และสิ่งที่ ควรจะดูแลควรจะจัดการน่ะ
อืม
ไม่ใช่ตัวความเศร้า
อืม
แต่เราดูแลความเศร้านั้นได้ด้วยการอนุญาตให้ตัวเองเศร้าอันนี้มันคล้ายๆกับหลักของการแบบ เมตตาตัวเองเนาะคือไม่พยายามบีบคอบังคับ
อืม ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้
ตัวเองว่า เพราะว่าเศร้าอยู่แล้วต้องมาทะเลาะกับตัวเองอีกเหนื่อย2 เท่าอย่างที่แป้งพูดนะ
เออ อา เออแรงก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วว่าเศร้าอยู่
<chuckles> ก็จะมี
<chuckles>
แต่พออนุญาตปุ๊บ มันก็ พอจะมีทางให้ไปต่อ
ค่ะ
ก็คือการอาศัยความรู้สึกเหล่านี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า
อืม
เรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่
ค่ะ เรากำลังต้องการอะไรกันแน่เออ
แล้วสิ่งนั้นมัน เราต้องการอะไร แล้วถึงเวลานั้นพี่ก็เชื่อว่าในความคิดที่บอกว่าเป็นความจริงเป็นประโยชน์แต่ว่ายังเอามาใช้ทันทีไม่ได้ บางทีมันก็อาจจะ
อืม
มีจังหวะที่มัน เราก็นึกตัวยอมรับขึ้นมามันก็ได้นะ
อา
ที่จะเห็นว่าถ้าสมมติอย่างเพลงของคุณทาเมีย
ค่ะ
เราก็อาจจะได้เห็นว่าเรากำลังเศร้าที่เราความรักเราไม่สมหวังระหว่างเรากับเขา
อืม อืม
แต่ว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของเราฝ่ายเดียว
ค่ะ
ใจเราอยากให้มันเป็นจริงแต่อีกคนนึงไม่ได้พร้อมจะเป็นจริงกับเรามันก็ ไม่ได้
อืม
หรือว่า ถ้าเรื่องของ intuitive เนาะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าที่เขาย้ายมากิน intuitive จากเดิมที่เขาคงใช้
อืม
diet แบบอื่นเพื่อหวังว่าจะมีรูปร่างที่สวยงามและได้รับคำชมต่างๆแต่การที่เขาย้ายมามันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างกับเขาอะ
อืม อาค่ะ
หรือว่ามันต้องมีความต้องการบางอย่างของเขาอะ
อืม
ที่มันเปลี่ยนไปอะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะถูกกว่าถูกต้องกว่าหรือว่าดีกว่านะ
อืมๆอืมๆ
อาจจะเกิดจากการที่ กูไม่ไหวแล้วก็ได้อะ
อืม
ที่ต้องมาคอยคำนวณ
ค่ะ
การกินหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว
อาจจะเหนื่อยแล้ว เออ
อยากลองย้ายเป็นอันนี้ดูแต่มันรู้สึกว่าตัวเอง
อืม
ขี้แพ้รู้สึกตัวเองล้มเหลว
อืม อืม
ผิดหวังในตัวเองก็เป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกทางลบก่อน
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะกลับมา รับฟังตัวเองอีกทีหนึ่งเนาะว่า
อืม
จริงๆเราต้องการอะไรหรือเราย้ายมา
ค่ะ
เปลี่ยนวิธีมาเป็นวิธีนี้ เพราะเราคาดหวังต้องการอยากได้อะไร
อืม
และนั่นก็คือโจทย์ใหม่เส้นทางใหม่เป้าหมายใหม่
ค่ะ
ในชีวิตเรา
ที่เราจะค่อยๆทำความเข้าใจ ไปโดยที่มีความรู้สึกเศร้าเสียใจ เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น หรือถ้าอย่างในกลุ่มของนักดนตรีก็รู้สึกเสียดายไปแหละ
อา
เราก็มายินดีกับสิ่งที่เรามี ก็คืองาน
ค่ะ งานที่ยังมีอยู่
เพราะว่า งานที่ยังมีอยู่
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าง
เออ
แต่ถามว่าน่าเสียดายไหมเราพี่ว่าเราจะไปพยายามบังคับตัวเองให้บอกว่ามันไม่น่าเสียดายมันก็คง เหนื่อยเปล่า
อา
เสียดายก็เสียดายไป
ค่ะ
แต่ก็อย่าลืมกลับมายินดีกับสิ่งที่เราได้
ด้วย
ด้วย
ค่ะอืมเราก็สามารถจะรู้สึกทั้งสองอย่างได้ในเวลาเดียวกันในบางทีนะ
<chuckles> ค่ะ
เออเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกว่า มันจะต้องเป็นอะไร
พอทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็ ลดภาระทางความรู้สึกนะ
อืมๆ
ตอนแรกเราคิดว่าวนอยู่กับความเสียดายความเศร้าความอะไรมันเป็นภาระทางความรู้สึก เราเลยพยายามไปจัดการมัน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วบางทีแล้วกันมันจัดการไม่ได้
อือๆ
แล้วถ้าเราไม่ทันได้สังเกตมันเป็นภาระเพิ่ม
ค่ะ อืม
คือถ้าใครเคลียร์ได้ก็เคลียร์เลย
ค่ะ
จัดการได้ ปรับทัศนคติตัวเองได้ในดาบเดียวอ่ะ
อืมทำได้ก็
ยินดีด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ก็ชวนให้สังเกตว่ามันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราควรอาจจะถึงเวลาที่จะต้องลดภาระ
ค่ะ
ทางความรู้สึกของตัวเองและอนุญาตตัวเองให้รู้สึก
อืม
แย่ๆเหล่านั้นก่อน ก่อนที่จะพยายามน้อมนำความคิด หลักคิดอะไรก็แล้วแต่เข้ามา
ค่ะพอพี่กุ๋ยพูดอย่างนี้ก็เลยคิดว่า อาจจะมีบางเรื่องบางจังหวะที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยที่ต่างกัน
อืม
ดังนั้นวิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้แบบทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ยืดหยุ่นกับตัวเองว่าอ่ะลองดูก็ได้
อืมอืมอืม
แล้วจะเสียดายทำไมเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเลยบางครั้งก็ชึบได้เลยเออจริงว่ะ
อืมอืม
ก็อาจจะแล้วก็ไม่เสียดายแล้วอะไรเงี้ยจบเรื่องนี้จบ
อืมอืม
แต่ บางจังหวะก็จะแบบ ไม่ได้ทำไม่ได้อะ
อืมอืม
ก็ลองดูก็ได้ค่ะมันก็ไม่เชิงแบบว่าจะต้องเป็นอะไรอะแต่ว่า
ครับ อืมอืม
อยากให้ใช้ชีวิตโดยมีจิตใจของ นักทดลอง <laughs> ทดลองไป
<chuckles> อา
จังหวะนี้ไม่ได้ว่ะความคิดเนี้ยไม่ช่วยละตอนเนี้ย
อา
ก็วางมันลงค่ะแล้วก็ถ้าทำหาวิธีทำอย่างอื่นไปอย่างเงี้ย
อา อาอาไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับ
เพราะ เออ
วิธีการหรือหลักคิดใดหลักคิดหนึ่งเสมอไป
ว่า จะต้องเป็นยังไง
เราอาจจะไม่ได้ต้องติดว่าวิธีนี้เคย เมื่อวันคราวก่อนเคยคิดแล้วมันทำได้ทำไมครั้งนี้มันไม่ได้วะ
เออ เออไม่ได้ทำไม
อาไม่ได้ก็คือไม่ได้
ไม่ได้คือไม่ได้
อืม อยู่กับช่วงเวลานั้นของตัวเอง
ค่ะ
อย่างที่ตัวเองเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ
เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกัน
เป็นจุดเริ่มต้น
ที่จะไม่เพิ่มภาระ
เออ
ให้กับตัวเอง
เออ
แล้วก็อาศัยความรู้สึก เป็นสัญญาณ
ค่ะ
ที่จะชวนให้ทำความเข้าใจตัวเอง
อืมค่อยๆหาไปนะ
นะครับ ค่ะ
ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็คงประมาณนี้
ค่ะ
จริงๆเดินคุยกันอย่างนี้ก็สบายดีนะ
อา
ก็แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปตัดเทป ออกมาเป็นยังไงเหมือนกันแล้วเสียงอะไรจะรั่วเข้ามาบ้างถ้ามีอะไรที่มันรบกวนท่านผู้ฟังก็
เออ
ต้องขออภัยไปล่วงหน้า
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าทุกอย่างมันโอเคก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะทำเทปลักษณะนี้ ให้บ่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับแฟนคลับของคุณสมภพกับคุณพงษ์มาศนะครับก็ไม่ต้องหวั่นไปนะครับ
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่แน่นอน
ค่ะ
ทั้งสองท่านนั้นแบบมีเนื้อหาเหลือเฟือมากที่อยากจะเอาแง่มุมต่างๆมาแบ่งปันมานำเสนอ
ค่ะ ค่ะยังมีอีกเยอะแค่จังหวะอาจจะยังไม่ได้
นะครับ
ค่ะไฟยังแรงอยู่เสมอ
<chuckles> ทางนั้นในตอนนี้เราสองคนนะครับผมคุยกับน้องแป้งนะครับก็ต้องขอลาไปณตรงนี้ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Tuesday Circle ล้อมวงสนทนา จิตวิทยาและชีวิต